ยินดีต้อนรับกลับสู่ A K Car Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดเชิงลึกของ Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่กำลังเป็นกระแสแรงในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่บึกบึน สมรรถนะที่ทรงพลัง และฟีเจอร์ที่ล้ำสมัย Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ได้ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดเพื่อนำเอา ความเป็นตำนานกลับมาผสมผสานกับนวัตกรรมสมัยใหม่หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่แข็งแกร่งมีสไตล์ และทันสมัยบอกเลยว่าคลิปนี้เหมาะกับคุณเราจะพูดถึงทุกอย่างทั้งการออกแบบภายนอกสมรรถนะเครื่องยนต์ความสะดวกสบายภายใน เทคโนโลยีความปลอดภัย ประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมัน และความคุ้มค่าดังนั้น ดูจนจบคลิปนะครับ สิ่งแรกที่สะดุดตาใน Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ภายนอกที่แข็งแรงและดุดัน Dodge ได้ออกแบบให้คงความคลาสสิกแต่ผสมผสานกับความทันสมัยที่ลงตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่โฉบเฉี่ยว พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบาง ให้ความรู้สึกอนาคต เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง และช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้ยังคงความเป็นรถกระบะ สไตล์แกร่งแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวทันสมัยรุ่นนี้ยังมาพร้อมตัวเลือกสีใหม่ล้ออัลลอย ดีไซน์สวยงาม และฐานล้อกว้างขึ้นเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ ส่วนกระบะท้ายก็ถูกปรับปรุงด้วยวัสดุที่ทนทานมากขึ้นจุดยึด สัมภาระเพิ่มเติม และไฟส่องสว่างในกระบะสำหรับการใช้งานทั้งงานหนักและการเดินทางในชีวิตประจำวัน ในด้านขุมพลัง Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก จัดเต็มตามสไตล์ Dodge มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ วี หก ที่สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัดน้ำมันสำหรับคนที่ต้องการพลังมากขึ้นก็มีเครื่องยนต์ วี แปด ที่ให้สมรรถนะในการลากจูงและบรรทุกอย่างเหนือชั้นที่สำคัญ Dodge ยังเพิ่มทางเลือกแบบไฮบริดที่ทั้งทรงพลังและประหยัดพลังงานมากขึ้นส่งกำลังด้วยเกียร์ที่ตอบสนองรวดเร็วเลือกได้ทั้งระบบ ขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อทำให้เหมาะทั้งการใช้งานเป็นรถทำงานรถครอบครัว หรือรถสำหรับการผจญภัย สมรรถนะการขับขี่ถือว่าไว้ใจได้ วี แปด สามารถลากจูงน้ำหนักมากได้อย่างมั่นใจในขณะที่ไฮบริดช่วยประหยัดน้ำมันในระยะทางไกล Dodge ยังได้ปรับระบบกันสะเทือนใหม่ เพื่อให้ได้การขับที่นุ่มนวลบนถนนทั่วไป และยังแข็งแกร่งบนเส้นทางออฟโรดสำหรับสายลุยก็มีแพ็กเกจออฟโรดที่มาพร้อมแผ่นกันกระแทกยางออฟโรดและระบบควบคุมการยึดเกาะขั้นสูง เปิดเข้ามาด้านใน Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก มอบบรรยากาศห้องโดยสารที่ผสมผสานระหว่างความสบายเทคโนโลยีและการใช้งานจริงวัสดุคุณภาพสูงการจัดวางแผงหน้าปัดใหม่และเบาะนั่งที่นั่งสบายเลือกได้ทั้งแบบผ้าและหนังพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมาะทั้งการเดินทางของครอบครัว Dodge ยังยัดเทคโนโลยีมาเต็มหน้าจอสัมผัส ระบบ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อไร้สาย และสั่งงานด้วยเสียงพร้อมระบบนำทางระบบเสียง Premium Port ยู เอส หลายจุด และแท่นชาร์จไร้สายในรุ่นสูง หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลครบถ้วน และปรับแต่งได้ตามสไตล์ผู้ขับ ด้านความปลอดภัย Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก มากับเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติ ฉุกเฉินระบบ ช่วยเตือนเมื่อถอยหลัง และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นในทุกการเดินทาง เรื่องความประหยัด Dodge ก็ไม่ทิ้งไฮบริดช่วยลดค่าน้ำมันได้เยอะเครื่อง วี หก ถูกปรับ แต่งให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่าส่วน วี แปด ถึงจะทรงพลังแต่ก็ประหยัดขึ้นกว่ารุ่นก่อนทำให้คุณได้ทั้งพลังและความคุ้มค่า สิ่งที่ทำให้ Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก น่าสนใจมากคือความอเนกประสงค์รถรุ่นนี้มาทั้งงานหนักเช่นลากของบรรทุกสัมภาระและก็เหมาะกับการเดินทางไกลขับในเมืองหรือใช้ท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ Dodge วางตำแหน่งให้เป็นรถสำหรับทุกคน โดยมีหลายเกรด ให้เลือกตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่คุ้มค่าหรือรุ่นท็อปที่หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี โดยรวมแล้ว Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่นำตำนานกลับมาพร้อมเติมเต็มด้วยนวัตกรรมใหม่เคารพในรากเหง้าของ Dodge แต่ก็ให้สิ่งที่ผู้ซื้อยุคใหม่ ต้องการตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่บึกบึนเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ห้องโดยสารที่สะดวกสบาย และล้ำสมัยไปจนถึงระบบความปลอดภัยขั้นสูงมันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและการพัฒนาสู่อนาคต ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ไม่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับพลังความประหยัด ความสะดวกสบาย หรือเทคโนโลยีรุ่นนี้มีครบทั้งหมด และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ Dodge D หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบคลิปนี้ หรือได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาให้ชมอีกนะครับ นี่คือ AK Car Reviews ช่องรีวิวรถยนต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของรถใหม่ล่าสุดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า